อันนี้คือเราจะมาทดสอบการใช้ GoPro ที่ซื้อมาเมื่อ ครึ่งปีแล้ว <laughs> ก็คือไม่เคยได้ใช้เลย ก็เอาจะมาลอง test ดูว่าคุณภาพไฟล์ของ GoPro เนี่ย อันนี้ไม่ใช่ GoPro ยี่ห้อใหม่นะ มันเป็น GoPro ห้า Black อยากให้รู้ว่า GoPro ห้า เนี่ย มันก็ดีๆนะ มันไม่ได้แบบว่าล้าสมัยอะไรมาก แต่เราก็จะมาดูว่าไฟล์ที่มันออกมามันดีขนาดไหน แล้วก็วันนี้เนาะก็จะมาทดสอบการทำ Animation โดยใช้โปรแกรม Procreate ซึ่ง Procreate อะเราก็ทำมาแล้ว เราจะมาทดสอบดูนะ นี่คือเราทำเป็น High High นี่คือ อย่าง layer แต่ถามว่า Animation มันยากไหม ยาก คือเราจะต้องทำทีละเฟรม แล้วก็แต่ละเฟรมที่มันต่อกันอะคือต้องให้มันเชื่อมโยงกันนะ ไม่ใช่แบบโบเบ้คือแบบรูปนี้แบบนี้ แล้วก็อีกเฟรมนึงก็เป็นแบบนี้ คือเราต้องทำให้เฟรมแต่ละเฟรมอะคล้ายๆกัน แต่ทำให้เหมือนมันขยับกันดูดิ เดี๋ยวเราจะลองมา play ดูนะ นี่คำว่า high ดูนะ นี่ high ปุ๊บ เราต้องเป็นแบบความ smooth ด้วยนะ ถ้าไม่ ถ้าเราแต่ว่าเฟรมเนี่ยคือใช้เยอะมากจริงๆ แล้วขอเช็คดูก่อนว่าใช้กี่เฟรม โอ้โห เกือบยี่สิบกว่าเฟรมเลยนะ แล้วก็มาดูนี้ต่อ นี่นี่อันนี้ อันนี้ลองทำเล่นๆดูนะ อันนี้ไม่กี่เฟรม นี่ นี่มี สี่จี อ่า มีความเป็น Animation นิดนึง ก็สามารถเอาไปตัดต่อหรือว่าทำเป็นอะไรอะทำเป็น green screen ในคลิปได้ จะมาลองทดสอบดูนะ เราจะมาลองทดสอบการทำ Animation กันดู สวัสดีครับ นี่คือเราก็มาอยู่ใน iPad กันแล้วนะครับ เราจะมาใช้โปรแกรมที่มีชื่อว่า Procreate ก่อนอื่นเราต้องมาเพิ่มที่บวกบวกคือตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องเลือกไซส์ได้ แต่ส่วนใหญ่จะเลือก สี่คูณหก โพโจนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะให้มันเป็น Animation เราต้องไปที่ตั้งค่าที่ตรงนี้ก่อนนะครับ การตั้งค่าตรงนี้แล้วก็คลิกเข้าไป แล้วก็ไปที่ Canva นี่ Canva แล้วไปเลือกที่ Animation Assist นะครับ แล้วมันก็จะขึ้น แล้วมันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ นี่เขาเรียกว่า Frame นะครับ อ่า ขึ้นมาปุ๊บ เราก็เพิ่ม Add Frame ถ้าเราอยากได้ Green Screen เราต้องมาอันแรก แล้วก็อันตรงนี้ คลิกตรงนี้นะ จึ๊กไป แล้วก็ Background แล้วเราก็จะได้ Green Screen นะครับ เราก็ทำเป็น Green Screen ง่ายๆเลย เราก็ต้องเอาเป็นสี สีเขียว สี green screen อ่ะ เออ จะเป็นสีอะไรล่ะ แล้วก็ไปเลย อันนี้คือ trick trick นะ ไม่รู้ว่าคนอื่นทำยังไงเนาะ แต่เราทำอย่างนี้ กี้ตะกี้เราทำอย่างนี้นะ เสร็จปุ๊บเราก็จะเพิ่ม เสร็จปุ๊บนะเราจะมาทำเป็นแบบเลขห้าห้าห้าภาษาอังกฤษที่แบบหัวล้อที่มันขยับได้นะ แล้วก็ไปเพิ่มเราก็ไปนี่ แล้วก็เลือกสี ผมขอเลือกเป็นสีแดงดีกว่า ต้องมีห้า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 เป็นอย่างนี้นะ ไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่านะ ห้าห้า ห้าห้าของเราคือสวยแล้ว นี่สวยแล้ว แล้วก็ไปเพิ่ม ถ้าสมมุติว่า อยากเพิ่มแบบไม่มีเนี้ย อยากเพิ่ม add frame add frame กด add frame ปุ๊บ คือ เฟรมนี้จะไม่มี ลองกดดูนะ นี่จะหายไปเลย เฟรมนี้กับเฟรมนี้ แต่มันจะเห็นล่างๆของเฟรมที่แล้ว หรือ ถ้าเราไม่อยากให้ ถ้าเราไม่อยากวาดอีก เราก็กดตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้อีกที แล้วก็ไปที่ duplicate อะไรไม่รู้อ่ะ มันจะคิดไม่ออก ปุ๊บ น่า ขึ้นมาแล้วสองอันนี้ หรือถ้าไม่เอาเราก็เหมือนเดิม delete กัน แล้วเราก็มาเพิ่มใหม่ ขอเปลี่ยนสีก่อน เพื่อให้มีความเป็นสมจริง ให้มีความเปลี่ยนแปลงไปมาก แล้วก็เขียนทับมันไปเลย แล้วก็พยายามอย่าให้แบบเหมือนกันมากเนาะ ให้มันดูแบบ ออกออกบ้าง มันจะได้แบบขยับ เราจะใช้ประมาณ สามเฟรม นะ แล้วก็เอาเป็นสีเหลืองดีกว่า สีเหลืองนี่ นี่ นี่ ห้าห้า ห้าห้า นี่ ไป นี่ แต่ A ข้างหลังมันจะหายไปหน่อยเนาะ อ่า ถ้าสมมติว่าคุณเห็นไหมมันจะมี ตรงนี้คือเฟรมจางๆของสีเหลืองคือตรงนี้ อันนี้คือแบบมันมีสีใช่ไหม ถ้าเราอยากจะให้มันจางใช่ไหม เราก็คลิกไป แล้วก็ไปที่ setting แล้วก็ไปที่ on screen frame เอาให้ประมาณเหลือหนึ่งเฟรม หนึ่งเฟรมปุ๊บมันก็จะมีแค่ อันนี้ สี สีจางๆก็คือสีส้มนะ และสี จางๆไปอีกก็คือสี เหลือง นะครับ นี่ไง เห็นไหม จางๆคือตรงนี้ อ่า หรือถ้าเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น เราก็ต้องไปที่ศูนย์เลย อ่า ถ้าดูความเสมือนจริง อ่า เราจะมาลองทดสอบ การเพลย์ดูนะ อ่า อ่า สวยไหมล่ะ อ่า เห็นไหมล่ะ ถ้าสมมติว่าอยาก export เราต้องไปที่ การ setting เหมือนเดิม อ่า แล้วก็ไปที่ วิดีโอ ให้เราไปที่ share แล้วไปที่ Animation เอ็ม พี ซี ปุ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ มันเราสามารถเลือกแบบนี้ได้นะ ขยับไปหรือว่า อย่างนี้ก็ได้ สิบ ส่วนใหญ่จะเป็น เป็นประมาณแปดพอ นี่ปุ๊บ แล้วเราก็ต้อง export เสียงตอแหลมาก แล้วก็เซฟเป็นวิดีโอ อ่า เสร็จปุ๊บ เราไปดูใน ใน ในแกลเลอรี่กันนะครับ แกลเลอรี่ของเราก็จะเป็น เป็นไฟล์ของนี่เลย อ่า กด play อ่า เป็นยังไง อย่างงี้ โอเค แล้วก็จบเพียงเท่านี้แหละ การทำ Animation สั้นๆ นิดเดียวเนาะ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว กูว่าหน้ากูเหี้ยมากเลยใช้ GoPro